สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในนวยขยับกายสบายชีวีคะ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้นะคะเด็กๆเ,เรามาทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งกันก่อนเลยดีกว่าคะ่ะคุณครูปาริชาติลิมนุ่งเรืองสกุลคุณครูกุ๊กไก่คะ่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1.1 1, ับค่ะคุณครูสิรีลักษ์ทองเต่าหมกคุณครูจอยค่ะเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1.2ทับค่ะคุณครูธัญญาพัฒนะต่อตระกูลคุณครูยาค่ะเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1.3ทับค่ะในหน่วยนี้นะคะเด็กๆเป็นหน่วยเกี่ยวกับการขยับกายหรือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เรามาดูที่ประเภทของการออกกำลังกายเลยดีกว่าค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ <S <S เรามาดูที่การออกกำลังกายแบบเคลื่อนไหวดีกว่าค่ะเด็กๆเป็นการออกกำลังกายที่ไม่อยู่นิ่งค่ะเช่นการว่ายน้ำการวิ่งการเต้นตามจังหวะหรือการปั่นจักรยานเป็นต้นค่ะเด็ก <S <S ๆเป็นการออกกำลังกายที่แช้ร่างกายของเราครบทุกส่วนเลยค่ะแล้วก็ไม่อยู่นิ่งด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูการออกกําลังกายอยู่กับที่กันบ้างดีกว่าค่ะเด็กๆก,ก็คือการย่าเท้าอยู่กับที่แล้วก็การกระโดดเชือกคะ่ะเป็นการออกกําลังกายที่อยู่กับที่นั่นเองค่ะเด็กๆแต่ว่าร่างกายของเราก็ยังเคลื่อนไหวยอยู่นะคะเมื่อเด็กๆรู้ประเภทของการออกกําลังกายไปแล้วใช่ไหมคะเอ่ก่อนที่เราจะไปออกกําลังกายเนี่ยเราต้องมารู้จักวิธีการปฏิบัติตนในการออกกําลังกายกันคะ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนที่เด็กจะไปออกกำลังกายนะคะเรามาดูการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายดีกว่าค่ะเด็กๆอย่างแรกเลยนะคะเด็กๆไม่ควรออกกำลังกายที่หนักจนเกินไปนะคะเพราะอาจจะทำให้ร่างกายของเราบาดเจ็บได้คะ่ะแล้วที่สำคัญเลยคือเด็กๆต้องสวมเสื้อผ้าที่สบายแล้วก็เหมาะสมกับการออกกำลังกายคะ่ะ ไม่ครับแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะแล้วที่ที่เด็กๆจะไปออกกําลังกายนะคะจะต้องเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการออกกําลังกายค่ะเช่นลานกว้างๆหรือสวนสาธารณะที่เหมาะกับการออกกําลังกายค่ะเด็กๆรู้วิธีปฏิบัติตนก่อนการออกกําลังกายไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆมีใครบอกคุณครูได้บ้างไหมคะว่าการออกกําลังกายเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยชน์ในการออกกําลังกายนะคะเด็กๆอันดับแรกเลยคือจะทําให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยแข็งแรงค่ะแข็งแรงไม่พอนะคะเด็กๆอาจจะทําให้เด็กๆเนี่ยสดชื่นแจ่มใสาอารมณ์ดีนะยคะ่ะเด็กๆและถ้าเด็กๆออกกําลังกายบ่อยๆใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้องเจอเพื่อนอาจจะทําให้เด็กๆเนี่ยมีเพื่อนเยอะแล้วก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องชวงคนคุณพ่อคุณแม่ไปออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ เอคุณครูก็มีท่าออกกําลังกายน่ารักน่ารักมาฝากเด็กๆะะด้วยค่ะเด็กๆสามารถทําตามได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยะคะ่ะ เมื่อเด็กๆรู้วิธีการออกกําลังกายไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆก,การออกกําลังกายเนี่ยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์ใช่ไหมคะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือการพักผ่อนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆว่าการพักผ่อนนั้นจะทําให้ร่างกายของเราเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเรามาดูการพักผ่อนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ การพักผ่อนนะคะก็คือการทําให้ร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะได้แก่การเล่นกีฬาการนั่งสมาธิการฟังเพลงแล้วก็การนอนหลับค่ะสิ่งเหล่านี้ที่คุณครูพูดถึงเป็นการพักผ่อนทั้งหมดเลยค่ะเด็กๆ ประโยชน์ในการพักผ่อนนะคะเด็กๆเด็กๆทราบไหมคะถ้าเด็กๆพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วเวลาเด็กๆตื่นขึ้นมาร่างกายของเด็กๆก็จะสดชื่นแจ่มใสอีกครั้งร่างกายของเด็กๆเนี่ยยังแข็งแรงแล้วก็ร่าเริงอารมณ์ดีอีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เมื่อเด,เด็กเรียนรู้วิธีการออกกําลังกายและการพักผ่อนไปแล้วใช่ไหมคะคุณครูก็มีเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับการเล่นเครื่องเล่นสนามมาฝากเด็กๆด,ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะการเล่นเครื่องเล่นสนามอย่างปลอดภัยนะคะเมื่อเด็กๆเ,เล่นเครื่องเล่นสนามเนี่ยข้อแรกเลยคือ ไม่ปล่อยมือขณะเล่นเครื่องเล่นนะคะเด็กๆเพราะอาจจะทําให้เด็กๆพลัดหล่นลงมาอาจทําให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยบาดเจ็บได้นะคะข้อ2เลยคือไม่วิ่งเข้าไปใกล้ชิงช้าขณะที่กําลังแกว่งอยู่นะคะเด็กๆถ้าเพื่อนแกว่งชิงช้าอยู่เด็กๆห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยนะคะเพราะอาจจะทําให้โดนหัวโดนหน้าหรือโดนตัวทําให้ได้รับการบาดเจ็บได้ค่ะ ข้อ3คือไม่ปาทรายใส่หน้าเพื่อนนะคะเพราะทรายอาจจะโดนตาหรือโดนหน้าได้ค่ะต่อมาเวลาเพื่อนๆเล่นเครื่องเล่นอยู่ให้เด็กๆรู้จักการรอคอยต่อแถวเล่นเครื่องเล่นไม่แย่งและไม่ทะเลาะกันนะคะเด็กๆจะเล่นเครื่องเล่นให้ปลอดภัยเนี่ยคือต้องไม่ยืนบนชิงช้านะคะเด็กๆห้ามยืนบนชิงช้า เพราะอาจจะทําให้หล่นลงมาได้นะคะเวลาเล่นม้าหมุนก็เช่นกันค่ะไม่ควรหมุนแรงจนเกินไปเพราะอาจจะทําให้หล่นลงมาจากม้าหมุนได้ค่ะและข้อที่สําคัญเลยคือต้องรักกันแบ่งปันเครื่องเล่นกันนะคะเด็กๆไม่แย่งกันและไม่แกล้งกันค่ะไม่ขวางเพื่อนขณะกําลังเล่นเครื่องเล่นสนามด้วยนะคะเพราะเวลาเด็กๆเข้าไปขวางแล้วเนี่ยอาจจะทําให้เพื่อนเนี่ย สไลด์ตัวลงมาอาจโดนหน้าโดนตัวทำให้ได้รับการบาดเจ็บได้นะคะและทุกครั้งถ้าเด็กๆได้รับการบาดเจ็บจากการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะให้บอกคุณครูคุณครูจะได้ทำแผลและประถมพยาบาลให้เด็กๆได้ค่ะต่อจบการเรียนรู้นะคะเด็กๆคุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะเด็กๆสามารถเต้นตามแล้วก็ลองไปได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ i อนจบการเรียนรู้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆร่วมกิจกรรมด้วยค่ะโดยให้เด็กๆบอกวิธีการออกกำลังกายมาคนละสองวิธีค่ะเช่นการว่ายน้ำการตีแบบเป็นต้นค่ะเด็กๆเด็กๆอาจจะบอกวิธีอื่นที่แตกต่างจากคุณครูก็ได้นะคะ 2. ให้เด็กๆออกกำลังกายตามเพลงที่คุณครูส่งให้ค่ะเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยอัดคลิปวิดีโอและรูปภาพส่งมให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ